แล้วสถานการณ์ในเรื่องของเงินเฟ้อต่างๆของเราสถานการณ์ด้านการเงินการคลังทางการ คลังของเราก็ยังมั่นคงคำว่ามั่นคงคืออะไรคือต่างชาติยอมรับเพราะเงินของเราเนี่ยผูกผูกค่าไว้กับเงินต่างประเทศ ไม่ว่าจะเงิน เงิน ยู เอส เงินเงินดอลลาร์เงินปอนด์เงินหลายสกุลหมดนั่นแหละ คราวนี้ของเรามันผูกพันกับเงินเงินดอลลาร์มากเลย พอเขาขึ้นทีลงทีอะไรมันก็มีปัญหาหมดไอ้เราจะไม่ขึ้นกับเขาก็ไม่ได้ เพราะเป็นการค้าระหว่างประเทศเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยแล้วกันใครที่พอจะรู้ก็ศึกษาแล้วคุณอาเล่ากันให้ฟังที่มันเป็นยังไงแล้วมาถามลุงว่าอะไรว่าทำไมทำไมเป็นอย่างนี้ ก็ต้องพยายามศึกษาเนาะเขาบอกลุงไม่รู้เรื่องก็อยู่มาตั้งแปดปีมันก็โง่เลยไม่รู้เรื่องอะ ใช่ไหม เออแล้วมันทุกทุกคนก็มานั่งอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะก็ยังนั่งอยู่ได้เนี่ย แล้วลุงก็ไม่ได้โง่เกินไปนักหรอกนะถ้าลุงโง่ก็โง่หมดแต่ตอนเนี้ย อ่ะ ก็ทำงานไม่ได้คนตั้งเท่าไหร่คอรมอไม่ได้สามสิบหกคน ยี่สิบกว่ากระทรวงข้าการตั้งกี่หมื่นกี่แสนคนถูกไหม เออคณะทำงานร้อยกว่าคณะ แต่ละเรื่องไม่ใช่นายกสั่งโง่ๆไว้แล้วมันก็ไปทำก็ไม่ใช่เขามีคณะทำงาน เนื้อจะพูดจะแสดงความเห็นเรื่องไปต้องต้องฟังกันเลยไป ถ้าพูดไปเขาท่าเขาก็ด่าเอาแหละเสนอส่งเลไปเลย ไม่ใช่เป็นนายกแล้วเป็นสั่งได้หมดนะฉันจะบอกให้นะ ต้องสั่งในสิ่งที่มันถูกต้องสิ่งที่มันเป็นธรรมสิ่งที่ไม่ไม่ทุจริตแหละ ถ้าเราช่วยกันรวมกันเดี๋ยวมันคิดออกอีกอะว่าจะทำอะไร นะอันนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลกำลังคิดอยู่นะ ก็ถ้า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 ทำได้ก็จะทำเนาะ ถ้าไม่ได้ทำก็ไปหาคนอื่นทำ ไม่รู้จะพูดอะไร พูดมากกันเดี๋ยวโดนด่าเกลียดพูด ในนี้รับรองไม่มีใครด่าผมแน่นอน ข้างนอกไม่แน่เนาะ เมื่อกี้ยังมีข้างนอกอะไรอยู่ข้างนอกอะ ไม่รู้อะไรมือมีสามนิ้วเอง เออหายไปไหนสองนิ้วอะ ไม่รู้กัน นี่ต้องมาดูสุขภาพนะ
ต้องดูสุขภาพ
ผมไม่ได้ไปโกรธอะไรเขาเนาะ ฝากคุณหมอดูด้วยแล้วกันพวกนี้ต้องมีปัญหาอาการอะไรสักอย่างนะ ผมโกรธเขาไม่ได้หรอกเขาคือคนไทยแต่เขาคิดอะไรผมไม่รู้เว้ย ไหนมีใครเขาเรียกใครใครใครมีใครเรียกบัตรคนจนบ้างไหม อย่าไปเรียกนะบัตรคนจนนะถ้าไม่ได้คนจนนะ เออ เขาเรียก เขาเรียกบัตรสวัสดิการ นั่นคือรัฐมีหน้าที่ในการดูแลสวัสดิการของคนผู้มีน้อยตามที่เห็นสมควรและมีเงินที่เพียงพอ เข้าใจไหม นะพวกนี้ก็เดินมาตั้งรายได้ต่ำกว่าสามหมื่น อ่าพอเงินมันเริ่มมีขึ้นมากขึ้นอ่าให้ได้ไหมได้ต่อไหมอ่าเขาจะดูว่าต่ำกว่า อะไร สี่หมื่น มันจะขึ้นไปเรื่อยเงี้ยสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นค่อยๆเติมไปเรื่อยๆเมื่อเม็ดเงินทางซ้ายเนี่ยหาออกมาได้จากการลงทุน ถ้าหาไม่ได้ตรงนี้มันก็เติมตรงนี้ไม่ได้มันก็ได้เท่านี้อ่ะ ถูกไหมเล่าเข้าใจไหมที่พูดเนี่ย ไม่ใช่ว่ามีของท่านเลย ที่พูดเนี่ย ที่คุยให้ฟังเนี่ยไม่ได้โทษใครทั้งสิ้นถ้าจะโทษก็โทษตัวเองนี่แหละไม่ไม่มีใครด่าดี เออใครด่ากูไม่ได้ด่าตัวเองนี่แหละ ใช่ไหม มันไม่มีความสุขก็หรอกการมายืนอยู่ตรงเนี้ยนะ แต่ต้องทำมันเป็นหน้าที่นั่นเอง เพราะฉะนั้นใครจะทำก็ลองเสนอมาให้ฟังกันแล้วกันมันเป็นยังไงเป็นไปได้ไหม ต้องพูดให้ได้อย่างที่เราพูดอะแล้วจะเอาเงินมายังไงเอาเงินจากที่ไหน ถ้าให้ทุกอย่างเนี่ยมันให้ได้หมดอะ แต่ถามว่าแล้วที่เหลือมันเจ๊งไหมเล่า นะ เข้าใจนะจ๊ะ อืมอ่ะ ยิ่งพูดมากเดี๋ยวยิ่งเป็นเรื่อง นะ ขอโทษถ้าพูดอะไรตรงๆมาสักหน่อยนะขอโทษนะเราก็เป็นคนแบบนี้นะอยู่มาอายุจะเจ็ดสิบแล้วนะ ดูหน้าดิแกขนาดนี้ อยู่มา เนี่ยอยู่อยู่ว่าตอนนั้นคนก็จะบอกหนุ่มฟอเลยแป๊บเดียวมันแก่งักเนี่ยนะ เขาบอกมีความสุขเหลือเกิน กูไม่เข้าใจเลย อืม ก็ไม่เข้าใจมันทำไมมันเหลืออย่างนี้ เออก็ตรงกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พอดี อย่าทำเลยบอกลูกบอกหลานไม่เกิดประโยชน์นะ ใครไม่สบายมากมีใครไม่สบายไหมเนี่ยเดี๋ยวจะบอกผู้ในการเขารับตัวไปเลย น่าจะแข็งแรงนะพอยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนเนี่ยเมื่อกี้นั่งอยู่นี่ผมไม่ได้จะพูดอะไรดีว่าน่า เขาหวังจะฟังอะไรจากเราวะจริงวะ ถ้านายกใจดีเหรอถ้านายกพูดแบบที่เขาพูดนะ เดี๋ยวจะให้นน เดี๋ยวจะให้นี่ นายกยังไม่พูดกันอ่ะ ดีไหม จะให้อะไรก็ อ่ะ สุดยอดจริงๆ แล้วแล้ว พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเลยไม่ต้องทำงานอื่นนะเนี่ยคุยกันทั้งวันฉันอ่ะ เอาละสามสี่เรื่องกินรับไปอะไรที่อยู่ของมันแล้วก็จะไปทำให้จบ นะถ้ามันต่อต้องต่อมันมีของมันหนึ่งปีจบภายในหนึ่งปีจบภายในสามปีจบภายในห้าปีกว่าขนาดใหญ่มันก็จะตั้งของมันต่อไปเรื่อยๆและระหว่างนี้มันจะมีเรื่องใหม่เข้ามาอีก เชื่อเถอะนายกอยู่ก็ทำให้
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง